สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาปลูกมะเขือพริกกันแล้วนะคะ เพื่อนปลูกทุกอย่างได้แล้วนะคะ ทางใต้ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือเราอยู่เขต83980นะคะ เพื่อนนี่นะคะ ต้นกล้าของเราก็จะมีไซส์นี้แล้วก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้อีกนะคะ เพื่อนเดี๋ยววันนี้เราไปปลูกกันเลยนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะมะเขือค่ะ ก็จะยาวไปนู่นเลยนะคะ ปีนี้เราปลูกแค่ 12-14 ต้นเนี่ยแหละค่ะ พอทานแล้วนะคะ อันนี้ต้นพริกหนุ่มค่ะ ซื้อมานะคะ เพื่อนไม่ได้เพาะเอง อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยค่ะ เพื่อนพริกเผ็ดนะคะพริกน่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ก็จะหว่านปุ๋ยยูเรียนะคะ เพื่อนหว่านบางๆแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าปีนี้นะ หนาวนานนะคะ เพื่อนกว่าจะได้ลงผักเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจำไม่ทันนะคะ ก็ต้องใช้ปุ๋ยยูเรียช่วยนะคะ ปุ๋ยยูเรียนี่คือเราใส่ทุก15วันนะคะ เพื่อนไม่ใช่ใส่ แล้วแต่จะใส่นะคะ ต้องใส่15วันนับวันเลยนะคะ เพื่อนเดือนหนึ่งใส่แค่ครั้ง2ครั้งพอค่ะ จากนั้นก็รดน้ำนะคะ เพื่อนรด ชุ่มๆเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลูกพริกมะเขือนะคะ ในแบบแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ รดน้ำชุ่มๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อากาศที่เนี่ยไม่ต่ำกว่า15นะคะ ตอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็ไม่ต่ำกว่า9ถ้าอากาศทางไหนเหมือนทางนี้นะคะ เพื่อน สามารถเอาออกมาปลูกได้เลย แต่ว่าต้นกล้านะคะ เพื่อนต้องระวังหน่อยนะคะ ต้องไม่ใช่ว่าเราเอาออกจากบ้านแล้วเรามาปลูกเลยนะคะ เนี่ยต้นกล้าของเรานี่คือเราตั้งไว้ใน ตรงระเบียงบ้านนะคะ เพื่อนให้เขารับแสงอ่อนๆจนเขาชินกับอากาศด้านนอกแล้วนะคะ เราถึงเอามาลงสวนได้นะคะ เพื่อนอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเอามาอนุบาลนอกบ้านก่อนนะคะ ต้นกล้าค่ะเพื่อน เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนการปลูกพริกมะเขือของเราง่ายๆนะคะเพื่อนใครจะใส่ปุ๋ยยูเรียหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะแต่ปีนี้ของเรา ใส่นะคะเพราะว่าเราจะเร่งเพราะว่าเขา ยังไงคะเพื่อนมันเหมือนแบบปีนี้หนาวนานยาวนานนะคะเราก็เลยต้องการที่จะให้เขา เกิดรากใหม่ไวๆใช่ไหมคะเร่งการเจริญเติบโตเราจะใส่เฉพาะตอนเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนโอเคนะคะเขาจะได้โตไวๆเพราะว่าช่วงระยะ อากาศหน้าร้อนมันก็จะสั้นลงใช่ไหมคะเราก็จะต้องเร่งเขาแต่เราไม่ใช่เราต้องเตือนนะคะปุ๋ยยูเรียเพื่อนๆอย่าใส่ไม่ใช่ใส่ทุกอาทิตย์นะคะเพื่อนเป็นอันตรายนะเพราะมันเป็นปุ๋ยเคมีแต่เราต้องใช้ให้ถูกทางนะคะปุ๋ยเคมีสามารถใช้ได้แต่ไม่ใช่ว่าใช้คุณจะนึกจะใส่2วัน3วันเพื่อที่จะให้มันออกดอกออกผลไวไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราทานเข้าไปมันมีผลต่อร่างกายเราคือเราต้องใส่นะคะ15วันครั้งนะคะตามกำหนดที่เขาเขียนข้างถุงนะคะเพื่อน มันขายมีขายได้ที่ฝรั่งเศสแสดงว่าใช้ได้ค่ะเพื่อนถ้ามันเป็นอันตรายใช้ไม่ได้นะคะโอเคนะคะเพื่อนแต่เราต้องใช้ให้ถูกวิธีใช่ไหมคะเราก็ อย่างที่เราบอกถ้าใครจะใส่ปุ๋ยยูเรียแบบของเราก็ใส่ทุก15วันนะคะเดือนหนึ่งใส่สัก2ครั้งก็พอนะคะเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปกับดินเองนะคะโอเคนะคะเพื่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ